เอาผัวกับเมียนี่คือย่างไปย่างมาโอ้กลับไปกลับมา
EP ไหนนี่ EP ได้แล้ว คลิปได้แล้ว
<laughs>
คลิปได้แล้ว
หลงหอด
คลิปหาแม่นบ่นี่
ซีแมน
โอ้ย คลิปหาเดี๋ยวเอาเบิดมือถ่ายอยู่ผู้เดียวนี่แหละหาคลิป
บ่ไปใส่มาใส่นี่
แต่ตอนเย็นนะคะ ถึงจะได้ดูคลิป เพราะว่าโหลดอยู่ค่ะ โหลดชั่วโมงหนึ่งคลิปหนึ่งเด้อจ้า
บ่ต้องกว่าบ่บ่วงสรวงกัน
แม่ปุ้ยก็ได้รับออเดอร์จาก FC นะคะ อันนี้คือการหุงข้าว โอ้ย ฮ้อน หุงข้าวนะคะ หุงข้าวแบบโบราณนะคะนี่ ให้น้องนมเปรี้ยวนมเอยนั่นแหละ โอ้ หุงข้าวแบบโบราณนะคะ เอาเดี๋ยวเบิ่งใหม่กันเด้อพี่น้อง อยากรู้ โอ้ เอาน้ำใส่นะ หั่นเป็นหม้อนึ่งมันซึ่งหุงข้าว โอ้ย หุงข้าวแบบโบราณโบราณ มื้อนี้นะคะ บ้านแม่ปุ้ยนะคะ เป็นทะเลไปแล้วนะคะ เอาแล้วมันน้ำมันสิไหลออกไสบัดนี้ เอา ถ้าเกิดน้ำขังอยู่จั่งซี้มันสิไหลไปจั่งใดน้อบัดนี้ สิบ่ได้สาน้ำออก สิมันจะไหลไปยังไงล่ะคะ ทีนี้ถ้ามันไหลเข้าแล้วนะ หนูก็งงอยู่ มันไหลเข้าแล้วมันบ่มีหม่องออกเด้บัดนี้ หนูว่า สิบ่ได้มาซอยแม่ปุ้ยวิดน้ำติบัดนี้ แน่นอนเลย สิได้มาซอยแม่ปุ้ยวิดน้ำแน่นอน เพราะว่ามันเข้ามาฝนตก มันตกลงมาจากหลังคาใช่ไหมคะ มันก็จะลงลงลงตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าหนูว่าเวลาฝนตกนะ หนูว่าร่องหม่องนี้มันน้อยไง ร่องหม่องนี้มันน้อย คันเฮาขุดร่องใหญ่ๆ ให้มันไหลไปทางใดล่ะ
เขาบ่ได้ขะล่ำได้บ้าน
มันบ่รู้สิไหลไปแบบใด อาจจะให้ลูกหลานหรือไผก็ได้มาร่องลึกๆ แล้วก็ให้มันไหลไปในป่ากล้วย ป่ากล้วยพุ้นจ้ะ เพราะอันนี้มันไหลเข้าบ้านนะจ๊ะ ไหลเข้าบ้านแม่ปุ้ยนะคะ
เขาจะมาก่อนกลับมา เขาจะมาหลังกลับมา
นี่เห็นไหมคะ มันไม่มีทางออก
ใหญ่มากมึงเนี่ย มันสิทีวีอยู่
ไก่ค่ะ ไก่ ฝากเรียบร้อย ต้มไก่ ต้มยำไก่ค่ะ
จ้า จ้า
เพิ่นใส่รองเท้าบูทเพิ่นเด้ เพิ่นน่ะ สาวสวย เพิ่นสิเดินแฟชั่นโชว์
<laughs>
แม่หนูว่าน้ำแม่ต้องได้เอาวิดออกแน่นอน มันไม่มีทางออกเลยนะ
ออก มันออกอยู่ อีหล่าบ่ไปเบิ่ง มันไหลแฮง
ไม่ มันไหลเข้าไปในนั้นแล้วมันจะออกได้ยังไง
เออ ถ้าเบิ่ง อีหล่าพาได้ไปไส ถ้าเบิ่ง เดี๋ยวมันก็แห้งลง แห้งลงก็หมด
แสดงว่าที่นี่มันน้ำใต้ดินมีใช่ไหม เอาเลิศ วังบาดาลเลยนะคะ อ๋อ มันสิ
อยู่มานานแล้ว อยู่เป็น
อ๋อ
2520
มันท่วม แต่ว่ามันก็ไหลหนีคือเก่า แต่ว่ามันไหลไปไสแม่นบ่ ขนาดมันบ่มีหม่องป่องไป มันยังซึมเนาะแม่เนาะ เลิศ
เลิศ
อย่ามาว่าพวกฉันไม่มีรูนะติ
ดีนะจ๊ะ พวกฉันน่ะ
นะคะ ตอนนี้ก็
โอ๊ย มันไปมาให้หยัง
ฮะ
มาให้หยัง
มาหยัง ข้อยกะสิมานี่ตัว ข้อยกะสิมาหาอีหลานตัว
เออ บ่า
เออ
เออ เพิ่นสิมาอัน มาอัน
ผักเนาะ ข้อยกะสิมาซับเช้าซับแลงซับสองแลงสองเลยนะ
เช้าสองแลงสอง เช้าสามแลงสาม เพิ่นว่านะคะ ครัวนะคะ วันนี้เราจะมีครัวใต้น้ำนะคะ แม่ปุ้ยจะลากไปกินในน้ำด้วยนะคะ
อย่าลงมานำนะจ๊ะ
นะคะ ป้าเลิศให้ ครัว
หม่องใดสิมีจังซี่บ่มีเด้อมีหม่องนี้หม่องเดียวนะคะ
FC เป็นห่วงอยู่ว่าน้ำจั่งใด อันมันสิกัดตีนเด้ติ
บ่กัดดอกเพราะว่าใส่รองเท้าบูท
ใส่เดินแฟชั่นโชว์นะคะ
ต่อไปก็จะเตรียมปรุงหม้อ
หม้อ
อันนี้สุกแล้วมันบ่
สุกแล้วจ้า อันนี้สุกแล้วแม่ปุ้ย นี่
รอจะไปส่ง
สุกแล้วนะคะ สุกแล้วเจ้าก็ให้อันนั้นพวกที่พาไปส่งต่อ
ว่าไปว่าได้ยังบ่แล้วอีกนาน
อีกนานประมาณเที่ยงนั่นแหละ
เออ ต่อไปก็สิปรุงอันนี้แล้วก็สิตำแจ่ว
ปรุงอันนี้ใส่หยังแหน่เครื่องปรุงต้มไก่
ต้มไก่กับ
ใส่เกลือ
อันดับแรกก็เกลือค่ะ
เกลือกี่ช้อน เลิศนะคะ เกลือมันทำให้อร่อยเหรอคะ
ทำให้ อุ๊ยจาก
มีเกลือ อันนี้คือเครื่องปรุง
เครื่องปรุง
คือเลิศแท้ เอาหยังซื้อไปใส่บ่ อันนี้ไปนำบ่
อันนี้บ่แม่น ยังบ่ฮอดคิว
ยังบ่ฮอดคิว
เอาอันนี้ก่อน
ก็สิมีเกลือก่อน เครื่องต้มยำ ต้มไก่บ้านแซ่บๆ พี่น้อง
เดี๋ยวมันก็แห้งลง แห้งลง เห็นบ่
เออ คลิปที่ 5 วันนี้นะคะ โหลดเสร็จก็ค่ำพุ้นเด้อพี่น้อง โหลดเสร็จก็ค่ำพอดีจ้า เกาะติดสถานการณ์นะคะ หนูบ่ลงไปนำเด้ แต่ว่าหนูสิยืดกล้องไปจั่งซี้ เห็นบ่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
อย่ามาลงเด้อ
นี่นะคะพุ้นน่ะ <laughs> เกาะติดดารา
เกาะติดกระแส
ดาราใหญ่พุ้นน่ะ ตั้งใจถ่ายคลิปเรียลลิตี้ชีวิตจริงไปเลยค่ะนะคะ ใส่เกลือแล้วก็ใส่คนอร์ เพื่อนบ้านไปทำงานอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว โอ้ย เขาอันนี้สิดู
เขามีไวไฟเนาะ หนู นายแม่ปุ้ยนายติดไวไฟ เพิ่นติดไวไฟจักบาท
บ่ได้เสียจักบาท แต่เดือนเท่าไหร่ เดือนเท่าไหร่ เดือนนึง เพิ่นเจอแต่ติดน่ะ 600 อันนั้น ห้อยปิวน่ะ 400 300 400
ไวไฟน่ะนะ
เออ มันบ่ได้แพง
เอาคือถืกแท้ ติดบ่
ติดเฮ็ดหยังอยู่ แม่บ่ได้เฮ็ด
เอาหนูมาเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะ
อ๋อ อันนี้แหละอยากติดก็ติดตัว
แม่หนูมาเฮ็ดงานอยู่นี่แหม ติดไวไฟอยู่นี่ก็ดีเด้อล่ะ มันบ่ได้บวกเพิ่มแม่นบ่
บ่มีเบอร์ แล้วก็เขามาติดแล้วน่ะ คือพุ่นมือเขาอันนั้นเก็บเงินไปเลย บ่ได้เสียเงินล่วงหน้าเด้อ ค่าเก็บอันรายเดือนนั่นแหละ
ติดแล้วก็จั่งเก็บรายเดือนว่าเฮาใช้เท่าใด บ่แม่นติ
นี่มันมื้อแลงนี่อีหล่ามาเดี๋ยวถามอีหล่า
โอเค
เออ อีหล่าปิวน่ะ
นะคะ
อีหล่าปิวน่ะ
นี่ค่ะ
จะปิดทำไมเลยลูก ไปถ่ายที่นั่นก็ได้
มันจั่งโหลดคลิปเร็วไง
โหลดคลิปเร็วก็ไป แล้วก็ขี่รถไปเฮือนนั่นปิวลม
เออ แม่น แม่น
เออ ไปคุยกับมันปิว อีหล่าเอ้ย สิเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ แม่น ตกลงกันแล้วก็คือแล้ว บ่ได้ยาก
โอ้ เฮือนน้องปิวลมมีไวไฟเปิดไว้ตลอด โอเค แม่น แม่น ไปเฮือนปิวก็ได้ บ่ยาก
เออ เฮาคุยกันได้ ซุมเฮา
แม่น
มันบ่ได้มีปัญหา
มีเบอร์โทรนางก็ขอรหัสนางก็ได้ มันก็บ่ได้ยากดอก
เออ เบอร์มื้อแลงนางก็มา แต่ว่าเบอร์โทรนางก็มีอยู่ บ่แม่นบ่
จ้า ว่าเป็นหยังจั่งคุยกันก็ได้นะคะ ตอนนี้แม่ปุ้ยกำลังจะต้มไก่ EP 5 นะคะ เช้านี้ตั้งแต่เช้ามาถ่ายแม่ปุ้ย 5 EP โหลดเสร็จตอนไหนก็ดูคลิปให้น้องเคซี่ด้วยนะคะ หันว่าเบิ่งก็เปิดถิ่มไว้จะให้โฆษณาเล่นไปนะคะ รายได้ตอนนี้ มันต้องมาเริ่มมื้อนี้มื้อแรกเด้อจ้า นางขี้ไล่สิให้ดันได้จัก 200 เหรียญอยู่ดอกจ้า ตอนนี้ได้ 35 เหรียญหนึ่งจ้า ค่ะ ก็ตีไปว่าเท่าใด โอ้ย บ่เป็นหยังดอกจ้า ขอให้ได้ขายผ้าคลุมไหล่ก็พอแล้วนะคะ เบิ่งมันก็ได้เด้อ เราก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่เหมือนเดิม เพราะว่าเราชัดเจน ครกก็ชัดเจน มือถือปากนะคะ มือถือสากปากอมหัว <laughs> มือถือสากปากอมหัว
อย่าว่าเถอะ
สวัสดีค่ะ เกาะติดดาราเด้นี่ เกาะติดดาราเด้นี่ ดาราย่างไปไสก็ย่างไปนำเด้นี่ ดาราใหญ่ อันนี้คือจะตำแจ่ว
ตำแจ่วค่ะ แจ่วนี้กินกับต้มไก่ สิเก็บอันไหนให้เพิ่นกินอยู่ ลวกอันนี้ยอดฟักทองน่ะ นั่น
เออ
เพิ่นกินกับแจ่ว
<laughs> มีสุอย่างสุแนวให้ เกาะติดดาราเด้พี่น้อง ตำแจ่ว แม่ปุ้ยถนัดตำแจ่วค่ะ ด้วยนะคะ พวกเธอตำเฮ็ดเลิศแท้
เออ
เฮ็ดเลิศพี่น้องพุ่นน่ะ
ก็ยังบ่ย่างบ่กะทิ
ป๊าด ท่าตำแจ่วแหม โหดเนาะ ท่าตำแจ่วเพิ่นพุ่นน่ะ
เลิศ
เลิศ